ขมอันนี้ ขมที่ว่าเลาะกินยอด ยอดใน สบายดีพ่อลุงแม่ป้าเมิดทุกผู้ทุกคนเด้อ ที่อยู่ต่างประเทศก็ดี มื้อนี้ก็สิเฮามาเบิ่งสวนผักอีแม่เนาะ นี่แหละว่ามีเพิ่นเลยแน่ นี่หลานน้อยมาแต่ดำนา แล้วก็พอดีอีแม่ว่าเก็บหมากเผ็ดเฮอแน่ว่ะ นี่ก็มีสวนหมากเผ็ด ต้นกล้วย อันนี้โหสังขู่บ่เพิ่นเอิ้น นี่เด้ จักทางฝั่งไทยเพิ่นเอิ้นว่าแนวเลอเนาะ มีทั้งต้นมะเขือ ต้นมะเขือส่วนหลายมันจะหยิ่งกัน มันจะเป็นมะเขือคืน นี่กำลังเป็นดอก มีทั้งเขือมันแน่ เขือมันก็มี มันยังมีเป็นโหแล้ววะลิตอนนี้ ได้แต่ยอดมัน เขียวอยู่นี่ อันนี้แม่นเขือมันนะจุดนี้ กับมะอึ มะอึเป็นหมากแล้วบ่ มะอึนี่
เป็นหมากยังน้อยๆ
ยังเป็นหมากน้อยอยู่ว่ะ มีเยอะพุ้นแล้ว เก็บมานั่นทางพุ้น มีทั้งมะสาลี ต้นมะสาลีกำลังเยอะ นี่แหละต้นมะเผ็ดกะ สวนผัก พอได้เก็บเสื้อผ้าข้าวผ้าน้ำ มีได้ซื้อ อ้าว หักแล้วตัวนี้ ยังบ่ เอ้า เก็บเอาแน่ตัวนี้ ฮะ อ๋อ ตัวผักบงอันนี้ คักอีหลีอันนี้ เออ อยู่นี่เนาะ คิดว่าปลูกอยู่หนองผู้ใด หมากเผ็ดเพิ่นน่ะ คือมาปุ่มคักแท้ เบิ่งทรงคือสิเผ็ดคักเนาะ
น้อยๆ ก็เผ็ด
เอาเผ็ดขี้หนูบ่
เออ เผ็ดอันนี้ก็มา
อีแม่ไม่ได้ปลูกบ่ หมากบักใหญ่อันนี้ มันไม่ได้เผ็ดแต่หมากเผ็ดนะ อันนี้ต้นมะเขือ อันนี้มีเป็นหมากซ้ำเนาะ นี่ดิ เป็นอยู่ มันเยอะ เป็นมะเขือคืนแล้ววะอันนี้ มะเขือหวานนี่แหละวะ อันนี้มะเยอ นี่ดิ มะเขือ นี่ พอไม่ได้ซื้อหมู่ ปลูกไว้ หึ
เขาว่าไก่ตอดอ่ะ
โอ้ ไก่ก็กินฮอดหมากเผ็ดพุ้นน่ะ หรือว่ามันจะกินแมงไม้แล้วมันถืกบ่ <laughs> โอ้ มันมีเผ็ดเนาะ เก็บเอาแล้ว โอ้ ได้แต่ไก่บ่เฮามาตอดอันเนาะ นี่ ตั้งแต่หน่อออก นี่เด้ หากะปลูกบ่องเดือน 6 บ่ ปีกายนี้ เดือน 6 ปีกายนี้ ปีนี้กะแตะหน่อออกหลาย สี่ห้าหน่อเลย นี่เด้ อันนี้จะเป็นผักบง สะออนแต่ผักบงยอดเยอะแท้ๆ กินนำไม่ได้ทันแน่นี่ เด้ ต้นมะเพ็ดกะ มีทั้งต้นมะฮุ่งนำต้นนะ ยังมีเป็นหมากซ้ำ ผักเซน ในผักเซนนี่ อีแม่ละหว่านเอาบ่
เออ
เก็บได้หลายเทื่อได้นี่ เก็บเทื่อละมันก็แตะเอาเรื่อยๆ นี่เด้ ข้างนั้นก็จะเป็น เพิ่นเรียกข้างนะ สวนมะเขือบ่ข้างนะ
เออ
ข้างนั้นสวนมะเขือ ข้างนี้สวนมะเพ็ด ยังมีหากะเฮามา ต้นมะเพ็ดกะดกดก นี่ อันนี้แม่นผักเซน อันนี้ ผักเซนคั้นส้ม มาพี้กะกินส้มผักเซน อีแม่ลาวคั้นไว้ มะอึมะโถทางนี้ มะอึมะโถ มันยังมีเป็นหมาก เนี่ย ยอดมันแกงเสิร์น แกงหน่อไม้ นี่ ต้นกล้วยต้นนี้ก็หากะแตะหน่ออ้อต้นนี้ สิพาย่างเข้าไปเบิ่งอันสวนต้นนั้นอีก ผักขมอันนี้ ผักขมที่ว่าโละกินยอด โละกินยอดก็ได้ต้นบักเยอ นี่ อันนี้จะเป็นกกมะเขือเต็มอยู่ทางนี้แหละ ต้นมะเขือมะโถก็มี แต่ยังมีทันได้ออกอันนั้น มีทันได้ออกมาซ้ำ มีทั้งมะโบบ ต้นมะโบบนำ ต้นมะโบบก็มี อีแม่ลาวสิปลูกไว้ ฮอดยามเดือน 6 แล้วลาวเอาลงไว้ เด้ ต้นมะม่วงลาวก็ปลูก ถ้ามีเห็ดโฮก็โง่แล้วมากิน อันนี้จะเป็นดอกกระเจียวนี่ ดอกกระเจียวขาวตัวนี้ ดอกกระเจียวขาวก็มี ยามนี้มันจะเป็นดอกกระเจียวขาว พี้แหละ ป๊าโธ่ เป็นพุ่ม ผักสะไล กินกับซุปหน่อไม้ ใบมัน ยอดมันก็ได้ คักอยู่เนาะ อันนี้จะเป็นต้นมะเขือเนี่ย มันขึ้นกับอันนั้น มันขึ้นกับเขือมะโถ นี่เด้ ก็เป็นมะอยู่ นี่ มันจะหยิ่งกันแล้ว มันจะเป็นมะเขือคืนหมด เพราะว่ามันเคอกับต้นมะเขือคืน ส่วนหลายจะเป็นกกมะโถหมดแถวนี้ มะเขือก็มันมีหื้นมาซ้ำ เพราะว่าต้นเด้อ มื้อนี้ พ่อออกแม่ออก เลาะให้เบิ่งสวน ก็นี่แหละสวนมะเขือนี่ สวนมะเขือของอีแม่ ก็มาเลาะเบิ่ง มีเคยได้เฮามาจักเทื่อ มะเขือคืนนี่แหละ ทางนี้ก็เฮ็ดสวนน้อยๆ ค่ะ อีแม่ก็ได้ ไม่ได้เฮ็ดสวนเยอะเนาะ ทางพุ้นก็ลาวสิปลูกโกโก้ทางพุ้น แต่หากำลังปลูก ยังผมแตะยอดอ่อนเดี๋ยวนี้ ก็ยันได้พุ้นแหละ ครบฮอบปีหนึ่งพุ้นแหละ ยังสิได้แตะหน่อแตะเพื่อออกก็ได้ ตอนนี้ก็กำลังพังลงเนาะ ต้นไม้ต้นเพิ่นแล้วก็กำลังปลูก อันนี้จะเป็นหัวสิงไข่เครื่องตัวนี้ แต่ว่ามีฮู้ว่าฝั่งไทยเอิ้นว่าเลยเนาะ แต่ว่าโจบางได้ยินเพิ่นเอิ้นว่าหัวสิงไข่เครื่อง แบบเฮาหบมาเพิ่นนี่กะกลิ่นมันหอมเด้ ปลูกไปทางนั้น ข้างนี้แน่ ทางเทิงนี่ก็มีอยู่ แต่ว่าต้นนี้จะเป็นต้นมะแข้งตัวนี้ มะแข้งหวาน ต้นมะแข้งหวานนี่ส่วนหลายมันก็สิเกิดเองมันในแถวนี้ เราสิไม่ได้ปลูก เพราะว่าในมันหล่นลงก็เป็น นี่แหละ ภาพบรรยากาศ จะได้คือสมโซนนำกัน ส่วนหลายก็มีแต่หญ้าและปลูกปะเลย นี่มันจะเป็นมะเขือคืนหมด เพราะว่ามันเป็นหนามออกหมดเลย มันหยิ่งกันเพิ่นว่า หยิ่งกันมันจะเป็นหนามหมด แต่ว่ากินกับหน่อไม้ส้ม กินกับอันนั้นก็คักอยู่ กับตำหน่อไม้ส้ม นี่ อันนี้ก็จะเป็นต้นอันนั้นคือกัน ต้นผักขม แต่โละกินก็แซ่บอยู่เด้นี่ ตัวนี้ก็ต้นผักขม ผักขมหวานบ่ ผักขมเพิ่นเลยนี่แหละ